อุ๊ยพระเอกดังโผล่ให้กำลังใจจีซูBlackpinkคู่นี้ซีรีส์ต้องเข้าแล้ว หลังจากจุดเริ่มต้นการแสดงคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink เมื่อกลางเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาสี่สาว Blackpink ก็ได้ตระเวนจัดแสดงคอนเสิร์ตไปเกือบ 70 รอบกว่า 22 ประเทศ และในที่สุดก็มาถึงการแสดงสองรอบสุดท้ายที่นับเป็นการสิ้นสุด World Tour ที่ยาวนานกว่า 11 เดือนของสาวๆ ซึ่งจัดขึ้นวันที่ 16 และวันที่ 17 กันยายนกรุงโซลเกาหลีใต้งานนี้ก็มีแฟนๆ ไปกันอย่างล้นหลาม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพระเอกดังอีเจฮุนที่ใส่เสื้อคลุมทีมพร้อมแท่งไฟครบสมกับเป็นบลิงท่านหนึ่ง นอกจากนี้ยังได้มีโอกาสแชะภาพร่วมเฟรมกับสาว จีซูBlackpinkแคปชั่น รับชมอย่างสนุกมากๆๆๆครับ ขอบคุณนะครับ คุณจีซูดอกจันและคนข้างๆจีซูอีกคนนั่นก็คือ ผู้กำกับซีรีส์เรื่องใหม่อินฟลูเอนซ่าที่จีซูมีข่าวพิจารณาบทอยู่นั่นเอง ย้อนกลับไปสมัยที่จีซูเดบิวต์แรกแรกเจ้าตัวบอกว่าชื่นชอบอีเจฮุนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เคยบอกว่าอยากลองเล่นซีรีส์กับอีเจฮุนสักครั้ง ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าในอนาคตจะได้เห็นผลงานคู่กันหรือไม่